สวัสดีค่ะพบกับโสอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวโสจะมา unboxing นะคะ กระเป๋าหลุยนะคะ ซึ่งโสได้มาสองชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะโสสั่งได้ทางออนไลน์นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ ซึ่งกล่องค่อนข้างจะแบบพังยับแบบนี้เลยนะคะ คือโสเนี่ยซื้อจาก ต่อจาก คนที่เข้ามาขายนะคะ ก็คือเขาเอามา resell อีกรอบนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะ หายากนะคะ แล้วก็ในออนไลน์เนี่ยโซเอาตลอดนะคะ สอบถามทางสอบถามทาง เอส เอ นะคะ เอส เอ ก็ไม่สามารถหาให้ได้นะคะ โสก็เลยตัดสินใจซื้อราคาสูงกว่าราคา retail นะคะ ซึ่งราคา retail เนี่ยเอ่อมันไม่มีใครเอามาขายนะคะ คือถ้าเวลาเขาเอามาขายเนี่ยของที่หายากนะคะ เขาก็จะ up ราคาขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากได้จริงๆอ่ะเราก็ต้องยอมจ่ายนะคะ อันนี้คืออยากได้มากนะคะ ก็เลย ยอมจ่ายที่สูงกว่าราคา retail นะคะ ก็ถือว่าเป็นใบแรกเลยนะคะ ที่ยอมจ่ายราคาสูงกว่าราคา retail นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าสูงจน over น่าเกลียดนะคะ ก็เป็นราคาที่รับได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะคะ แต่ว่าเขาก็แจ้งก่อนแล้วนะคะ ว่ากล่องที่เขาได้มาเนี่ยแบบยับเยินแบบนี้เลย นี่คือแบบเขาได้รับมาจาก ทางหลุยส์วิตตองที่เขาส่งมาให้เลยนะคะ ก็คือกล่องก็จะแบบพังยับมากนะคะ คือทางหลุยส์วิตตองเนี่ยเวลาเขาส่ง สินค้านะคะเขาแพ็คไม่ค่อยดีนะคะเขาไม่มีอะไรหุ้มเลย มีแต่แบบกล่องแบบนี้แล้วก็ใส่อีกกล่องหนึ่งเขาไม่มีแบบกันกระแทกไม่มีอะไรให้เลย แล้วแบบว่าการขนส่งนะคะ เวลามันกระแทกอะไรพวกนี้กล่องมันก็แตกนะคะ อันนี้ก็คือกล่องแตกนะคะ แต่ว่าแจ้งมาก่อนแล้วนะคะ ว่ากล่องมันค่อนข้างจะแบบเยินนะคะ แต่เราก็โอเค เพราะว่าเราอยากได้ใบนี้มากๆนะคะ ก็ใบที่โสได้มานะคะ ซื้อโสเปิดดูเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คืออยากเห็นมากเลยก็เลยรีบเปิดนะคะ อันนี้ก็ มาให้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ซึ่งก็แน่นอนก็คือเขาก็จะมีใบเสร็จให้นะคะ ใบเสร็จนะคะ ราคา retail นะคะ ที่ขายในช็อปเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าโสซื้อมาสูงกว่านั้นนะคะ สูงก็ประมาณ ร้อยสอง สองร้อยเหรียญเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ก็ยอมจ่ายนะคะ เพราะว่าอยากได้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ไอนาโนนะคะ น่ารักมากๆนะคะ นี่คืออยากได้มากนะคะ คือเช็คในออนไลน์เนี่ยหลายรอบมากก็หาไม่ได้นะคะ สอบถามทาง เอส เอ ให้เขาหาให้นะคะ คือให้เขาหาตั้งแต่แบบเขายังไม่เริ่มจำหน่ายเลย เอส เอ ก็หาให้ไม่ได้นะคะ รุ่นนี้ก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ พอมีคนเอามาขาย แล้วก็ราคาก็สูงกว่าราคา retail นะคะ แต่เนื่องจากความอยากได้เนาะก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ คือก็เป็นอยู่ในราคาที่แบบว่าไม่ได้โอเวอร์มากมายนะคะ พอรับได้นะคะ ก็อยากได้เนาะเพราะความอยากได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ นี่น่ารักมากๆนะคะ ให้ดู คือแบบว่าก็จะเป็นลายโมโนแกรมแบบนี้นะคะ เป็นซิปคู่แบบนี้ ตัวก้นกระเป๋านะคะ เป็นแบบนี้ นี่ด้านข้างด้านหลัง ตรงด้านบนก็จะเป็น cowhide แบบนี้นะคะซึ่งเอ่อซึ่งใบนี้นะคะ โสฉีดกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มานี่คือรีบฉีดไว้เลยกลัวมันจะแบบเลอะเกิดโดนน้ำอะไรเงี้ยก็เลยฉีดกันน้ำไว้เรียบร้อยนะคะแบบนี้ก็เอ่อเดี๋ยวโสจะวัดขนาดให้ดูนะคะ คือขนาดใบนี้ความยาวของเขาอะประมาณหกนิ้ว ความสูงเนี่ยประมาณสี่นิ้ว ความกว้างประมาณสามนิ้วนะคะ ก็ขนาดของเขานะคะ จุดนี้นะคะถึงจุดนี้ประมาณหกนิ้วนะคะ ความสูงอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ความกว้างด้านข้างประมาณสามนิ้วนะคะ เล็กมากๆนะคะ ไม่สามารถใส่ iPhone Plus ได้นะคะ แต่ถ้ามี iPhone อ่าธรรมดานะคะไซส์เล็กๆน่ะใส่ได้นะคะ iPhone แบบไซส์เล็กนะคะ ไม่ใช่ Plus นะคะ ถ้า Plus เนี่ยใส่ไม่ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทีนี้มาดูด้านในนะคะ นี่ด้านใน นี่ด้านในก็จะเป็นช่องว่างช่องเดียวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น brand stamp ตรงนี้ก็จะเป็น date code นะคะ ซึ่งก็จะเป็นผลิตในปีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ น่ารักจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ก็จุดีเหมือนกันนะคะ ยกเว้นโทรศัพท์ iPhone Plus เนี่ยมันใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโสเนี่ยใช้ iPhone Plus แล้วก็ Samsung นะคะ Samsung Plus Note สิบนะคะ ก็ไม่สามารถใส่ได้นะคะ ใส่ได้ iPhone แบบเล็กๆเลยนะคะ iPhone ธรรมดาแบบนี้ใส่ได้นะคะ ถ้า iPhone ใหญ่ๆเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะ แบบนี้ ก็เดี๋ยวโสจะลองใส่ของให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ โสจะใส่ zippy coin purse แบบนี้นะคะ นี่ใส่ เขาก็ใส่ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กุญแจรถยนต์นะคะ นี่ แจรถยนต์ก็ใส่ได้นะคะ ประมาณนี้ กระดาษซับมัน นะคะ ก็จะมีลิปสติกสองแท่งนะคะ แท่งที่หนึ่งแท่งที่สองแล้วก็เจลล้างมือนะคะ ก็จะเป็นอของที่โสใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็จะมีครีมทามือประมาณนี้นะคะ ก็จะมีช่องว่างนะคะ อีกนิดหน่อยนะคะ โสก็จะใส่ตลับแป้งนะคะ แบบนี้แบบพกพาลงไป ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จุใช้ได้เลยนะคะ ก็คือใส่ของที่จำเป็นต้องใช้ได้หมดนะคะ ยกเว้นโทรศัพท์นะคะ ถ้าใช้ใบนี้โทรศัพท์ก็ต้องถือเอานะคะอันนี้น่ารักมากๆนะคะ นี่ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นได้เป็น zippy coin purse แบบนี้ได้นะคะ โสว่าความจุเขาเนี่ยดีนะคะ ถ้าเขาทำไซส์เจ็ดนิ้วเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะมันใส่ iPhone ได้นะคะ ถ้าไซส์เจ็ดนิ้วเนี่ยมันใส่ iPhone Plus ได้นะคะ อันนี้ไซส์หกนิ้วนะคะ iPhone Plus ใส่ไม่ได้นะคะ คือก็จะถือแบบนี้น่ารักมากๆนะคะ น่ารักมากให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จริงๆใบนี้สามารถที่จะทำเป็น cross body ได้นะคะ ก็วิธีการทำของโสนะคะ โสก็จะใช้ตัวนี้ ร้อยลงไปนะคะ คือ เราจะนำสายมาร้อยตรงนี้เลยโดยตรงก็ได้นะคะ แต่ว่าโสชอบแบบร้อยแบบนี้มากกว่านะคะ โสก็จะเอาตัวห่วงแบบนี้มาร้อยด้านบนแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เรามีสาย แล้วก็ใช้สายมา cross body ได้นะคะ นี่ ก็ห่วงร้อยแบบนี้ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่น่ารัก ก็จะ cross body ให้ดูนะคะ ถ้า cross body ก็จะประมาณนี้น่ารักดีนะคะ นี่ใบเล็กๆเวลา cross body นั้นดูน่ารัก ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็น cross body สายยาวนะคะ คือเป็นตัวสายของตัวนี้สวสายของตัวนี้มาใช้นะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้น่ารักดี สะพายแบบนี้นะคะ ส่วนมือถือเนี่ยก็ต้องถือ ส่วนมือถือเนี่ยก็ต้องถือเนื่องจากว่าใส่ไม่ได้นะคะ นี่มือถือเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะ ให้ดู คือมันจะเลยนะคะ แบบนี้เห็นไหม มือถือเนี่ยใส่ไม่ได้นะคะ มันจะเลยออกมาหนึ่งนิ้ว เพราะมือถือเนี่ยประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้ประมาณหกนิ้วก็เลยใส่ไม่ได้นะคะ ก็ต้องถือประมาณนี้นะคะ น่ารักดีนะ ถ้าเรามีสายสั้นอีกแบบหนึ่งนะคะ โสก็จะลองสะพายให้ดูนะคะ ถ้าเป็นสายสั้นนะ สายสั้นที่โสมีนะคะ คือสายเส้นนี้โสชอบมากเลย มันก็จะเป็นแบบนี้สะพายข้างก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นสายเส้นใหญ่นะคะ สายเส้นใหญ่เนาะถ้า cross body นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าสายเนี่ยค่อนข้างจะสั้น ก็ประมาณนี้ก็น่ารักนะคะ เส้นนี้ก็แบบว่าโอเคใช้ได้นะคะ โสว่าชอบเส้นนี้มากกว่า จะประมาณนี้น่ารักดี เวลาเปิดก็โอเค นี่เปิด มันก็จะแบบหาของง่ายนะคะ เพราะว่าปากกระเป๋ามันกว้างนะคะ แต่ก็ระวังของจะหล่น ของจะหล่นนะคะ แต่ว่ามันหาของง่ายนะคะ นี่ ใช้ก็ประมาณนี้ น่ารักดี นี่ ถึงแม้แบบจะจ่ายแพงกว่าราคา retail นิดนึงนะคะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ เพราะว่าเราชอบ มันมันหาซื้อไม่ได้นะคะ มันหายากนะคะ ราคามันเขามาขายต่อเนี่ย มันก็เขาก็ต้องอัพราคานะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่หาค่อนข้างยากนะคะ น่ารักดีนี่ ถ้าแบบว่าใครมีแบบสายสั้นนะคะ ก็มาร้อยถือก็ได้นะคะ เป็นสายสั้นๆถือแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะถือแบบนี้ก็ได้เนี่ย ประมาณนี้ จะถือแบบนี้ก็น่ารักนะคะ น่ารักดี สะพายแบบนี้ก็ได้ crossbody ก็น่ารัก ก็ใบนี้นะคะก็ เอามา crossbody นะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ คือโสก็จะร้อยประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากอยากได้สายยาวแล้วก็สายยาวมาร้อยนะคะ อยากได้สายสั้นแล้วก็หาสายสั้นมาร้อยก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นสายที่มันเป็นมุกนะคะ เอามาร้อยก็ได้นะคะ จริงๆโสก็สั่งแล้วนะคะ คือสั่งทาง Amazon ไป แต่ว่ามันยังไม่มาก็เลยไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าถ้าได้มาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงใน ไอ จี นะคะ ก็เข้าไปตามใน ไอ จี ดูได้นะคะ นี่น่ารักมากๆ ถึงแม้ว่าจะจ่ายสูงกว่านะคะ ราคาสูงกว่า retail แต่ว่าก็ก็เอ่อโอเคนะคะ เพราะว่าเราชอบเนาะ ถ้าเราชอบมันหายากจริงๆคะเราก็ต้องยอมจ่าย เพราะงั้นมันก็ไม่ได้มานะคะ ถ้าเราซื้อราคา retail นะคะ ก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าโสเช็คมานานแล้ว แล้วโสก็ดูมานานมากหลายเดือนแล้วสำหรับใบนี้นะคะ ตั้งแต่เขายังไม่ออกมาเลยนะคะ ก็พยายามหาพยายามติดต่อ เอส เอ นะคะ ให้หาใบนี้ให้หน่อยนะคะ แต่ว่า เอส เอ ก็ไม่เคยแจ้งกลับเลยนะคะ ไม่มีไม่มีตลอดนะคะ สุดท้ายก็มีคนเอามาขายโสก็เลยตัดสินใจซื้อนี่เพราะมันหายากนะคะอ๋อแล้วก็อีกใบนะคะที่โสซื้อมาทางออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละค่ะ มันโสก็รีวิวหลายรอบแล้วนะคะสำหรับตัว key pouch นะคะ เพราะว่ามันใช้ดีมากๆนะคะ ซึ่งตัวเดิมที่โสมีเนี่ยเป็นลาย monogram มันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะคะ แล้วก็เห็นในออนไลน์เนี่ย มันกดสั่งซื้อได้นะคะ ก็เลยสั่งมา ซึ่งลายนี้ก็อ่ามันจะโซเอาตลอดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกลับมาขายอีกรอบนะคะ คือต้องเช็คบ่อยๆนะคะ อันนี้โสก็จะมีอยู่สองอันแล้วนะคะ ก็จะมีสีนี้นะคะ แล้วก็จะมีสี ลายดาเมเย่นะคะ ดาเมเย่เนี่ยใช้อยู่ ลายดาเมเย่เนี่ยใช้อยู่นะคะ แล้วก็ลาย monogram นะคะ นี่ คือมันเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีมากๆนะคะสำหรับ key pouch นะคะ สามารถที่จะใส่การ์ดด้านในได้นะคะ คือนี่เราใส่การ์ดด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ใส่กุญแจรถยนต์ได้ ส่วนใหญ่แล้วโสก็จะเก็บไว้ใส่กุญแจรถยนต์นะคะ นี่แล้วก็ใส่กุญแจรถยนต์ไว้ด้านในนะคะ เพื่อไม่ให้กุญแจนำไปข่วนกระเป๋าของเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบใช้ทุกวันใช้แล้วคุ้มมากราคาไม่สูงนะคะ อันนี้ก็คือได้ในราคา ในช็อปนะคะ ไม่ได้ซื้อข้างนอกนะคะ ถ้าซื้อข้างนอกนะคะ ที่เขามา resale เนี่ยเขาก็จะ up ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันหายากนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรก็สีสีนี้ น่ารักนะคะ นี่ก็ใครอยากได้ตัวนี้นะคะ คือให้เช็คออนไลน์บ่อยๆนะคะ โสเห็นบางครั้งเนี่ยเขาก็กลับมาขายอีกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบสั่งเลย เพราะมันจะโซเอาไวมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะมันใช้งานได้ดีมากนะคะ ส่วนตัวเนี้ยไม่เคยเจอเลยนะคะ ว่ามันจะแบบสามารถที่สั่งในออนไลน์ได้คือโสเนี่ยเช็คบ่อยมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ คือไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ จ่ายสูงกว่าราคา retail นะคะ เพราะอยากได้นะคะ ก็โอเคนะคะ เพราะความอยากได้นะคะ นี่ ถือว่าคุ้มไหมนะคะโสว่ามันก็คุ้มนะ ถ้าเราได้ใช้งานเขานะคะ คือกระเป๋าเนี่ยถ้าเราซื้อมาใช้งานอ่ะยังไงก็คุ้มนะคะ แต่ถ้าซื้อมาเก็บซื้อมาไม่ได้ใช้วางไว้เฉยๆมันก็ไม่คุ้มนะคะ คิดว่าใบนี้ได้ใช้นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคมาก ส่วนมือถือนะคะก็ คงต้องแบบว่าวันไหนที่ใส่กางเกงยีนหรืออะไรเงี้ยมีกระเป๋า มีกระเป๋าตัวกางเกงอย่างเงี้ยก็ใส่มือถือไปนะคะ ส่วนนี้ก็ใส่พวกเครื่องสำอางไป เพราะว่ามันใส่มือถือไม่ได้นะคะ นี่ ก็วันนี้โสก็มารีวิวให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ใส่ของให้ดูแล้วนะคะ ว่าจิ๋วอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใส่ของที่โสจำเป็นต้องใช้นั้นได้หมดเลยยกเว้น iPhone นะคะ ก็ถือว่าชอบนะคะใบนี้นะคะก็ น่ารักมากๆถูกใจมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะค่ะสุดท้ายนะคะโสก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปโสมาตลอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะโสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย